สวัสดีครับ เอฟ ซี ของช่องแอดหนุย channal นะครับ วันนี้มาพบกับผม แอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะพาท่านมาพบ กับข้อมูลตัวเลข จากนิตยสารคุณภาพอีกฉบับหนึ่งนั่นก็คือ ยอดมหาลอยนะครับ ยอดมหาลอย งวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ เป็นนิตยสารที่สนับสนุน การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นฉบับพิเศษสะสมสูตรต่างๆไว้มากมาย ให้ เอฟ ซี ได้ศึกษาด้วยนะครับมีสูตรให้ดูแลดูศึกษาได้นะครับ งวดนี้นะ ยอดมหาลอยวางตัวเลขอยู่ที่ หน้าปกนะครับ แปดสามหนึ่ง นะครับแปดสามหนึ่ง งวดวันที่งวดปีใหม่นะงวดปีใหม่ เจ็ดเก้านะ ไม่ธรรมดานะครับ ทุกคนวาง แม้แต่ตัวผมก็ยังว่าเก้าจะลงล่างนะ เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แต่เขาวางไว้ที่เจ็ดเก้า เก้าบนนะครับ ถือว่าคุณภาพอีกฉบับหนึ่งนะครับผม อยากให้ท่านได้ดู และก็ศึกษา <coughs> เอาไปเป็นข้อมูลนะเอาไปเป็นสถิติ สำหรับการลงทุน ทุกอย่างมีการวิเคราะห์นะครับไม่ใช่ จะเสี่ยงดวงอย่างเดียว <coughs> ดวงห้าสิบ นะดวงคือโชค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกอันหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ข้อมูลทิศทางของมัน งวดนี้แปด สามแล้วก็หนึ่ง ถ้าเลขบนนะงวดนี้อยากจะให้มองไปที่ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์ นี่คือเลขบนน่าจะ น่าจะมีให้เห็นนะ เพราะฉะนั้นเลข นี่ที่น่าจะมาให้เห็นนะครับท่าน เราดูเผินๆนะ มองไปที่ตรงนี้นะครับ สำหรับช่องแอดหนุ่ยก็วางเลข ดูหลายๆฉบับก่อนนะ แต่ว่างวดนี้ มหาลอยยอดมหาลอย แปดสามหนึ่ง นะครับ เลขภายในยอดมหาลอยนี่เป็นหนังสืออีกฉบับหนึ่งนะคุณภาพมาก ไม่พูดมากไม่พูดมากตัวเลขนิดเดียว เข้าด้วยนะครับ งวดนี้ สองนะครับ เลขมหาทักษา เลิกเด่นดีเลิกดีเลขเด่นสอง อยู่ที่สองกับหนึ่งแปดสองหนึ่งนะครับ วางไว้ที่สองศูนย์สองหนึ่ง สองสี่สองหกแล้วก็สองเจ็ดนะครับ ฝ้ายดอยปุย ศูนย์สองสี่ห้า เด่นสองกับสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดห้า เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่เก้าห้า แจ็คพอตสามนะครับ บนนะเช็คแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งสาม เก้าสามหกนะแจ็คพอตล่าง ห้าเจ็ด ดูงวดที่ผ่านมานะครับเลขดีเลขเด่นเนี่ยเลขดีเลขเด่น เจ็ดนะ <laughs> ไม่ต้องพูดมากนะเจ็ดเลยเข้าเลย เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า จับคู่ไม่เข้านะครับจับคู่ไม่เข้า เก้าเจ็ด เก้านะครับ นี่นะครับ จับคู่เข้าอีกอ่ะ นี่ ฝ้ายดอยปุย บน เก้า ออกเจ็ดเก้าเข้าอีกล่างผิดนะครับ งวดนี้สอง นะ งวดที่ผ่านมาเจ็ดเข้าเลยนะครับ งวดนี้เขาให้สองนะ ฟังหูไว้หูนะครับ แต่มาชนกับฝ้ายดอยปุยที่สองเหมือนกันนะ สองกับสี่ ฝ้ายดอยปุย ให้เก้านะงวดที่ผ่านมาให้เก้าแจ็คพอตบนก็เก้า เดี๋ยวดูฝ้ายดอยปุยอีกสักงวดสองงวดนะครับดูเดี๋ยวผมหาหนังสือก่อน เลิกดี ให้หนึ่งไม่มานะครับและผมผมขอดูให้ดูแต่ดอยปุยนะครับ เพราะเขามาดีนะที่ให้ดู จะได้ไม่เสียเวลา ฝ้ายดอยปุยสามสี่หกเก้าเข้าสี่สี่นะครับ งวด งวดนี้ ห้าเจ็ดห้าแปดห้านะครับ ดูฝ้ายดอยปุย ห้าเจ็ดห้านะครับ ห้าเจ็ดห้า อีกสักงวด ออกเก้าเจ็ดนะ เก้าเจ็ด นี่คือข้อมูลที่ผมมีอยู่ สี่ห้างวด อยากให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณานะครับ นี่ เขา เดี๋ยวดูครบทุกหน้าก่อน นะครับ ตัวเด่นเขาจะเข้านะ ส่วนใหญ่นะตัวดึงเนี่ยดึงเด่นเนี่ยเขาจะเข้า งวดก่อนดึงเด่นเก้าเข้าเก้าเจ็ด งวดปีใหม่ดึงเด่นสี่เป็นเข้าสี่สี่นะ งวดก่อนหน้านู้น ดึงเด่นเจ็ดเข้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ นี่ แต่มีอยู่ศูนย์ สอง สี่ ห้า งวดนี้ถ้ามานะ อยู่ประมาณนี้แหละนะ เลขคู่นะ เอาเลขคี่มาใส่ ของยี่ปัวท่านใดยังไม่ดูไปดูนะครับของยี่ปัวเขาจะให้ สาม ห้า เจ็ด เก้า เอามาชนกันเลยนะครับ บนเลขบน นะ เชื่อว่ามีให้เห็นนะครับคู่นี้ชุดนี้ปะทะชุดนี้ นะผมชอบไปตรงนี้แล้วก็ มันก็จะเป็นสอง เจ็ดแล้วก็สอง เก้า สี่ เจ็ดแล้วก็สี่ เก้า นะครับ ท่านใดที่ใจร้อนอยากจะเล่นก่อนก็เอาไปเล่นได้ นะ เดี๋ยวจะบอกว่าแอดหนุ่ยไม่ได้ให้หวยเลยเอานี่แหละเอาไป สี่เจ็ดสี่เก้าก็ไม่เกินนี้หรอกนะครับ นะมาประมาณนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ให้หกนะครับ ชนเด่นสี่ห้าหก เลขหกตัวนะครับเอามาชนกันสี่ห้าหกนะครับ ชุดสามตัว เก้าหกหนึ่ง สองหกเจ็ดแล้วก็สามหกแปด เลขล่าง หนึ่งสองสี่ดึงสอง อันนี้หกนะบน เข้าหรือเปล่า อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์งวดที่ผ่านมานะครับดึงเด่นไม่เข้านะ ดึงเด่นไม่เข้าแต่มาเข้า ตัวชนนะครับ ล่างหกหนึ่งไม่มี ขออีกสักงวด อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์งวดปีใหม่ งวดส่งท้าย ห้าสี่สี่ เข้าตัวชนนะครับเข้าตัวชนอยู่นะ อันนี้เข้าตัวชนที่เจ็ดนะครับ อันนี้ตัวชนสี่ห้าหก นะครับ ให้ย้อนไปนิดนึง อ่าเห็นไหม สี่ห้าหกนะของเขาสี่ห้าหก เอามาใส่กับเนี่ยที่ผม เขียนไว้เนี่ย เลขบนนะเลขบนเห็นไหมล่ะเดี๋ยวบางท่าน ชอบแซวว่ามองไม่เห็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ดูนะครับ นี่ เอาเลยแคปเลยก็ได้หรือยังไงก็ตามอัธยาศัยนะครับ ต่อไป ยอดมหาลอย ยอดมหาลอยบนล่างนะ อันนี้เป็นเลขของเล่มเลยถ้าพูดไปแล้วก็เท่ากับว่าเป็นเลขของบรรณาธิการเขาละ เจ๊งไม่เจ๊งเล่งรวยเด่นรวยไม่รวยก็อยู่ที่บอกกเขาละ งวดนี้หนึ่งสองสามแปด ดึงเด่นแปดตัวเดียว เนี่ย เป็นเลขที่น่าคิดนะ น่าคิดอ่าดู ดูฝ้ายดอยปุยอ่าดอกฝ้ายดอยปุย ฝ้ายดอยปุยสองศูนย์สองสี่ห้าศูนย์สองสี่ห้าเอามาใส่สิ ศูนย์สองสี่ห้าอันนี้ฝ้าย ชนกันที่สอง นะ ชนกันที่สองนะครับ จะมีไหมล่ะ แปดนะเขาเดินแปดเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้านะ ถ้าแปดมานะครับ น่าคิดนะครับน่าคิด มันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน งวดที่ผ่านมาศูนย์ หนึ่ง สาม เก้ามันออกเจ็ดเก้านะครับ ฝ้ายดอยปุยวิ่งเก้าเนี่ยมันง่าย นะมันชนกันที่เลขวิ่ง มันก็ออกเจ็ดเก้าให้เรานะ งวดนี้มันไม่ชนกันมันชนกันที่สอง แต่เลขวิ่งมันไม่ใช่อะเลขวิ่งไอ้นี่สามแปดไอ้นี่มันสี่สองไม่ใช่เหรอ นะสี่กับสองอ่ะ ถ้ามันไม่ชนมันวิ่งสองมันไม่จับคู่นะ เพราะว่าสองมันอยู่ทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นมันจะไปเป็นอะไรอ่ะเนี่ย เนี่ยยากนะครับยาก สำหรับงวดนี้ ดูอีกสักงวด ยอดมหาลอยงวดที่ออก งวดนี้ งวดนี้หวยออกสี่สี่กับแปดเก้า ผมเขียนไว้ที่ตัวเล็กเหลือเกินนะ เอาตรงนี้ดีกว่า นะครับ ห้าสี่สี่ ยอดมหาลอย ไม่มา แต่ฝ้ายดอยปุยมานะครับสี่สี่ สองตัวแปดเก้า นะครับ นี่คืองวดนี้งวดที่แล้วนี่คืองวดในงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดเก้ามันชนกันที่เลขเก้างวดนี้ชนกันที่เลขสองนะครับ เอฟ ซี ถ้าท่านใดที่ชอบเลขสองอยู่ก็โอเคนะครับตามนี้เลยนะครับผม เลขล่างอยู่ที่ศูนย์ สาม หก เจ็ดนะครับศูนย์ สาม หก เจ็ด ดึงเด่นสามกับเจ็ด นะผมก็ขึ้นชอบอยู่นะ แต่ว่ามันจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะชอบเฉยๆ พอชอบเลขคี่งวดนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ มาดูนะครับเนี่ย ชี้ขาดสามเม็ดเดียวที่สามหกนะเลขสองตัวล่าง เลขท้าย สี่ตัวเดียว สี่ตัวเดียวก็ซื้อหนึ่งสี่สิครับ <laughs> ผมชอบหนึ่งสี่ นะ นี่ของด็อกเตอร์ชาวนะที่ผมชอบมาก เอฟ ซี ดูก็แล้วกันนะครับ อยากให้ดูเลขล่างหน่อยหนึ่ง เลขล่าง เลขออกหกหนึ่งนะไม่เข้าถึงอยากให้ดูว่า เอ๊ะทำไมแอดไม่วิเคราะห์นะ เพราะมันชอบมีคนแซว เราก็เลยเอาให้เต็มไปเลยเต็มสูบสองสี่ แล้วก็แปด งวดนี้ดึงสี่ ถ้าสี่มาก็หนึ่งสี่นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบดูตามนี้ก็เป็นสี่สาม สี่สี่แล้วก็สี่เจ็ดนะครับดูตามนี้ เลขเด่นเขานะครับ แต่มาหน้านี้นะครับดร.ชาวงวดนี้ งวดที่ผ่านมาเขาสุดยอดมาก ไม่เข้าเลย <laughs> งวดนี้ ศูนย์ สอง สาม ห้า แล้วก็หก ศูนย์ สอง สามแล้วก็ห้า หก ขาดสี่ไปนะครับ อืม อืมนี่ ผมว่าถ้ามีสี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ มองเห็นหรือเปล่าล่ะ เติมสี่อีกตัวหนึ่งนะ น่าจะมานะครับ เพราะงวดที่แล้วไม่เข้าเลยนะ สี่กับห้า นี่แหละ เนี่ยที่ทำให้ ผมทิ้ง เจ็ดนะครับผมทิ้งเจ็ด นี่คือเลข งวดที่ผ่านมานี่คือเลขของผมนะ ของแอดหนุ่ยแปดเก้าแล้วก็ศูนย์ แต่เลขที่จะมาวินกับคู่นี้เป็นสี่ห้าหกเจ็ด แต่มันไม่มีหกกับเจ็ดอ่ะของอาจารย์ด็อกเตอร์อ่ะ ผมก็ดึงสี่กับห้ามาใส่เลยกลายเป็นสี่ศูนย์สี่เก้า ห้าศูนย์ห้าเก้า ถ้าใครติดตามผมก็ จะเข้าใจส่วนหกกับเจ็ดผมเอาไปไว้เลขรองมันเข้าเจ็ดเก้า นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวจะว่าพูดไม่มีหลักฐาน ผมเอาวิเคราะห์ตัวนี้แหละครับไปจับแล้วทำให้ผมผิดนิดนึงต้องกราบขอโทษ เอฟ ซี นะครับนี่ ของท่านดอกเตอร์ เชา หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่แหละที่ทำให้ นี่คือของแอดหนุย แปดนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับนี่ ทำให้ผมเอาเลขเจ็ดเก้าเนี่ยมาเป็นเลขรอง ทำให้ ผมวิเคราะห์จากหนังสือทุกเล่มนะ ไม่ใช่ทำน้อยๆนะครับนี่ ทำให้ผมมองไปที่สี่กับห้าของดร.เชา สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่เก้าห้าเก้า ทำให้เอาเลขเจ็ดมาเป็นเลขรองคือ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า นะครับมันมาเข้าเลขรอง นะครับงวดนี้โปรดติดตามนะครับไม่ก็แบบเดียวกันนี่แหละแต่ไม่ผิดหรอกงวดนี้ เพราะว่าท่านด็อกเตอร์ งวด งวดนี้ มันก็ขาดไปคือเลขสี่ผมไม่ทิ้งเลขสี่ ผมกะจะไม่ทิ้งเลขสี่นะ นี่ สองสามสี่ห้าหกนะ ท่านใดที่ดูของผมเป็น เอฟ ซี ผมก็ นี่คืออีก เล่มหนึ่งที่ผมนับถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่งวดนี้ก็วางตัวเลขมาใกล้เคียงกับเลขของผมเหมือนกัน เลขของผมมันก็คือชุดชุดนี้ แต่ตอนนี้มันไม่มีสี่ ถ้าตรงนี้เป็นเลขสองสามสี่ห้าหกเหมือนที่เคยวางเหมือนที่ท่านเคยวางนะสองสามสี่ ห้าหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าถ้ามาอย่างนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้า แต่งวดนี้มันมีตำหนิอยู่ตรงที่ศูนย์เนี่ยและขาดสี่ไป นะครับ อันนี้ผมเพิ่งวิเคราะห์ไป สามสี่เล่มเองนะ ปล่อยของแล้ว นะให้ สำหรับ เอฟ ซี ตัวจริงเอาไปเลยนะ เอาไปเล่นถ้าขาดชุดนี้ไม่ติดนะครับบน ไม่เข้านะไม่ได้เงินนะ มีคนชอบแซว <laughs> ไม่ว่ากันถ้าอยู่ใกล้ๆจะแทงให้เข้าขาดเลย <laughs> เอาให้สนุกนะครับพูดเล่นๆให้ให้สนุก เอฟ ซี จะได้หัวเราะได้นะครับ อันนี้เป็นเลขประชันนะครับของดวงพินิจกับ หนูตะวัน เด่นที่หนึ่งสี่แปดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เข้าหรือเปล่าล่ะ ผมก็ไม่ค่อยจะ หน้าสุดท้ายไม่ค่อยจะดูเท่าไหร่ งวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็ หนึ่งสี่แปด ที่ให้ดูเพราะว่า เลขผมมันมีสี่นะครับ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด แล้วก็สี่ห้า ดูไว้ด้วยนะครับมีโอกาสอยู่นะครับมีโอกาสนะครับ เป็นยังไงบ้างจบหน้าสุดท้าย ปิดคอร์สหน้าสุดท้าย <laughs> โอเคครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชมไปเก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับเป็นสถิติของท่านเองเขียนไว้ ว่าแอดหนุ่ยเน้นตัวไหนเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับแอดหนุ่ย channel นะครับ ขาดเสียไม่ได้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของ นิตยสารยอดมหาลอยฉบับพิเศษนะครับสะสมสูตรให้ท่านมากมายนะครับ ยังไงก็ต้องขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองพร้อมทีมงานทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆกับทุกๆท่าน และสวัสดีเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ